Champion and gold medalist Miss Kuta Wisap Wasana from Thailand. Champions and medalists. Our next shooting is a gold
Up from Thailand. From Thailand. ยินดีด้วยค่ะ ยินดีค่ะ Big smiles.
Korea.
ยินดีด้วยค่ะ And for gold.
Team Malaysia. Silver medalist Team Thailand.
Team Thailand ยินดีด้วยค่ะ You, you guys all did a good job. Now,
ความรู้สึกในการแข่งครั้งนี้ก็รู้สึกดีนะคะได้ได้มาแข่งแมตช์นานาชาติของคนพิการอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรา คนที่มาแข่งครั้งนี้ก็จะเป็นคู่แข่งที่ไปแข่งอาเซียนพาราเกมครั้งต่อไปอะค่ะ การแข่งขันในวันนี้ก็ ผลงานของเราก็ได้หนึ่ง หนึ่งทองบุคคลแล้วก็หนึ่งเหรียญเงินทีมมิกอะค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีแล้วก็ส่วน ทีมก็ต้องไปพัฒนาตัวเองตัวเองอีกอะค่ะเนื่องจากว่าการการซ้อมกับทีมอะเราจะซ้อมกับทีมน้อยไปนิดนึงเพราะฉะนั้นอนาคตเราก็ต้องซ้อมทีมให้มากขึ้นมันจะได้เข้าขากันนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่ที่คว้าเหรียญทองให้กับคนไทยได้อีกครั้งหนึ่งมันเป็นการพิสูจน์ว่าเราเรายังทำได้เรายัง สู้ได้และอนาคตเราก็ต้องสู้ต่อไปอะค่ะ